ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Dragonnest2 Evolution กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้จะเป็นไกด์ EP ที่ 3 แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับชม EP 1 EP 2 เนี่ยสามารถไปรับชมได้ในช่องเลยนะครับสำหรับไกด์ EP นี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องสิ่งที่ต้องทำใน 1 วันในเกม Dragonnest2 ว่าต้องทำอะไรบ้าง ผมจะแบ่งเป็น 2 หมวดด้วยกันนะครับผมหมวดแรกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็น Daily ที่เราต้องทำเนาะที่นอกเหนือจาก dungeon อย่างที่ 2 คือจะเป็นการลง dungeon นะครับที่เป็น Daily แล้วก็ที่เป็น Weekly ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย อย่างแรกเลยนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำในแต่ละวันเนี่ยจริงๆมันมี Activity ตรงนี้บอกอยู่แล้วนะครับผมว่าต้องทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงให้ฟังกันเลยนะครับสำหรับอย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็น dungeon นี้เลยนะครับ dungeon ที่ลงไว้สำหรับหาหินอัปเกรด ตรง dungeon ตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 70 ชั้นนะครับผมยิ่งจำนวนชั้นสูงมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งได้หินอัปเกรดที่จำนวนเยอะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยแล้วก็จะมีปุ่มแบบเคลียร์แบบรวดเร็วด้วยนะครับนี่เห็นไหมเขาจะเคลียร์ ให้เราเนี่ยไปเกือบล่าสุดที่เราทำได้เลยนะครับผมแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมาลงเองอยู่ดีนะเพราะว่าเขาไม่ได้เคลียร์ถึงชั้นล่าสุดที่เราทำได้นะกดลงไปได้เลยนะฮะนี่ใน dungeon นะครับเซิร์ฟจีนเนี่ยต้องบอกว่ามัน auto ได้นะครับก็เลยค่อนข้างจะสบายแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยหรือว่าเซิร์ฟ global เนี่ยเดี๋ยวรอชมอีกทีนึงก่อนดีกว่านะครับผมว่ามันจะสามารถทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมถ้าผ่านชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะให้ไข่มาสุ่มนะครับผมเห็นไหมก็จะมีทั้งตัวโกนะครับผมแล้วก็เป็นหินอัปเกรด ตอนนี้ผมอยู่ชั้น36นะครับชั้นถัดไปลงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะจนเราแบบว่าลงไม่ไหวแล้วนะครับผมอันนี้คือแล้วแต่ตัวละครของเพื่อนเลยนะครับผมว่าไหวแค่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องลงทุกวันนะครับ dungeon นี้ นี่ช่วงแรกๆก็จะง่ายหน่อยนะครับก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวมาลองกันดูอีกสักชั้นแล้วกันนะครับผม นี่มอนก็เลเวลก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้มอนเลเวล86นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไหวอยู่นะฮะเพราะเราก็เลเวล86เช่นเดียวกันแล้วก็ค่า CP เรายังพอ กำจัดมอนได้อยู่นะครับผม โอเคสำหรับอย่างแรกแหละก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างที่2กันดีกว่านะครับอย่างที่2นะครับเพื่อนจะเป็นการรับ quest ประจำวันนะครับผม quest ประจำวันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะชื่อไอรีนนะครับผมตรงนี้กดไปได้เลยนะฮะเนี่ยตัวเกมก็จะพาเราไปที่ตัวรับ quest ประจำวันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำทุกวันเช่นเดียวกันนะเพราะว่าการทำ quest ประจำวันเนี่ยมันจะได้ EXP นะครับผมที่เยอะพอสมควรเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยรับมาแล้วเนี่ย quest ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมีทั้งหมด9 quest แต่อย่างที่บอกครับผมว่าเซิร์ฟจีนมัน auto ได้กดครั้งเดียวเนี่ยเขาทำให้เราจบ9 quest เลยจะค่อนข้างสบายหน่อยนะครับผม ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมก็แค่เคลียร์มอนตาม map เฉยๆนะ เลเวลของ monster ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ นี่ก็จะ feel ประมาณนี้เลยเห็นไหมพอเสร็จเราก็จะผ่าน quest เลยนะครับผมแล้วก็ไปทำ quest ถัดไปได้เลยนะฮะ โอเคครับมาอย่างถัดไปดีกว่านะครับผมอย่างถัดไปเนี่ยจะเป็นการตอบ quiz นะครับผมจะเป็นการตอบคำถามรายวัน ซึ่งเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเกมนี่แหละครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมน้องตรงผู้หญิงใส่แว่นคนนี้เลยนะฮะนี่กดไปได้เลยตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด10คำถามนะครับEXP ค่อนข้างได้เยอะพอสมควรเลยนะโดยเฉพาะช่วงแรก ที่ตอนเรายังเลเวลน้อยอยู่เนี่ย จะได้ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมเพื่อนๆได้โอ้โหได้ EXP เยอะมากนะครับผมไม่ว่าตอบผิดตอบถูกเนี่ยยังไงเราก็ต้องมาทำนะครับผมบังเอิญว่าพอดีผมเล่นเซิร์ฟจีนผมอ่านภาษาจีนไม่ออกครับก็เลยกดมั่วๆไปนะครับแต่ก็ได้ EXP เยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้อย่าลืมมาทำกันด้วยนะอย่างถัดไปเนี่ยจะเป็นการส่งสัตว์เลี้ยงผจญภัยนะครับผมส่งตรงไหนส่งตรงนี้เลยนะครับ กดไปได้เลยนี่ก็ตรงนี้คือผมได้ส่งไว้เมื่อคืนไว้แล้วนะครับผมเมื่อวานเนาะกดรับได้เลยนะครับตรงนี้ของก็จะส่วนใหญ่จะเป็นพวกของ craft นะครับของ craft ซะส่วนใหญ่นะฮะการส่งสัตว์เลี้ยงผจญภัยจะขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับตรงนี้ requirement คือเลเวลสัตว์เลี้ยงคือ70ขั้นต่ำนะครับหมายความว่าสัตว์เลี้ยงที่เราจะต้องส่งผจญภัยได้เนี่ยต้องเป็นเลเวล70ขึ้นไปถึงจะส่งได้นะครับของที่ได้เนี่ยก็จะเยอะกว่าขั้นต่ำกว่าด้วยนะครับผมเห็นไหมยิ่งขั้นสูงยิ่งสัตว์เลี้ยง เลเวลสูงมากเท่าไหร่เนี่ยของที่ได้จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตรงนี้นะตรงนี้ก็ส่งได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ตัวนะครับผมตรงนี้นี่ก็มีเลเวล30นะครับผมที่ผมจะส่งนะ3ตัวแล้วก็มีเลเวลไม่ถึง30อีก1ตัวนะครับ นี่ส่งได้เลยแล้วก็หลังจากเวลาเขาจะนับถอยหลังนะครับหลังจากเวลาครบแล้วเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาเพื่อกดรับรางวัลแล้วก็สามารถส่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับการส่งสัตว์เลี้ยงผจญภัยนะฮะก็ค่อนข้างจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าขวด EXP ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับผมอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงไปได้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมว่าคลิปที่แล้วเนี่ยการที่เลเวลสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมันเลเวลสูงขึ้นใช่ไหมครับมันจะทำให้เราเนี่ย มีค่าพลังที่สูงขึ้นด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ส่งผลต่อค่า CP ของเราด้วยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นการลง dungeon ปีกซึ่ง dungeon ปีกเนี่ยจะมีทั้งหมด4 dungeon ไล่ตั้งแต่สีขาวสีดำสีแดงแล้วก็สีเขียวเลยนะครับผมตรงนี้ก็ stat ก็จะได้แตกต่างกันไปตรงนี้ลงได้ทั้งหมด4รอบต่อ1ปีกนะครับผมวันนี้ก็ต้องลงทุกวันเช่นเดียวกันแต่ว่าในกรณีที่เราลงผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดเคลียร์แบบรวดเร็วได้เลยนะครับผมก็จะได้ปีกมาเลยนะนี่อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวผมลงไปให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น monster แบบทั่วๆไปนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ชั้นที่1ผ่านแล้วครับ พอดีว่าค่า CP ผมมันเยอะเกินไปแล้วครับผมก็เลยแบบว่า monster ก็เลยดูบางนะครับผม แต่จริงๆช่วงแรกคงไม่ได้บางขนาดนี้นะครับ นี่มีทั้งหมด4ชั้นนะครับผมมาชั้นสุดท้ายกันเห็นไหมแต่จริงๆแล้วเราสามารถกดเหมือนที่ผมกดนะกดปุ่มแบบกวาดล้างได้เลยนะครับผม
นี่ก็สามารถเคลียร์ไปได้เลยนะครับผม dungeon นี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะไม่มีบอสด้วย <laughs> มีแต่มอนอย่างเดียวนะฮะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ dungeon ปีกนะอย่างถัดไปเนี่ยจะเป็นการทำ quest ป้ายนะครับผมแต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าตอนเปิดเซิร์ฟมาของเราจะเรียกว่าอะไรนะตรงนี้เราจะสามารถอัพขั้นได้นะฮะตรง quest ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถรับได้จำกัดต่อวันนะเพื่อนนะเห็นไหมถ้าเกิดเรารับ quest นี้เนี่ยเราก็จะได้เหรียญทั้งหมด300ใช่ไหมถ้าเกิดเราเก็บเหรียญเต็มนะครับผมอย่างเช่นของผมเนี่ยตอนนี้มัน 4,000 กว่าใช่ไหมครับถ้าเกิดเต็ม 10,000 เนี่ย stat เราจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเราสามารถอัพขั้นถัดไปได้ตรงนี้ก็จะสามารถ เป็นการเสริม stat ให้ตัวละครได้เช่นเดียวกันนะครับเสริมค่าพลังหรือว่า CP นะเดี๋ยวไปลองทำให้ดูสัก quest หนึ่งแล้วกันนะครับกดรับ quest ตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ ก็พอมาถึงตัวรับ quest แล้วเนี่ยก็กดรับ quest ได้เลยนะฮะเขาก็จะไปให้เราทำเนี่ย เห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นกำจัด monster นะครับผมหลังจากกำจัด monster เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญสีแดงตรงนั้นมาเลยนะ นี่ครับผมเห็นไหมก็จะอัพได้เลยนะครับผม ในหมวดถัดไปเนี่ยผมจะพูดถึงในการลง dungeon บ้างดีกว่านะครับผมในการลง dungeon เนี่ยต้องบอกว่า dungeon เกมนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนิดนึงนะครับผมไล่ตั้งแต่เป็น dungeon คนเดียวนะครับผมแล้วก็ dungeon 1-4 คน dungeon 2-4 คนหรือว่าเรียกว่า nest นะครับผมแล้วก็ dungeon 4-8 คนนะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวมาไล่ตั้งแต่ dungeon แรกก่อนเลยดีกว่านะครับผม dungeon แรกเนี่ยจะเป็น dungeon solo นะครับคนเดียวนะฮะเป็นสถานที่ต้องห้ามนะครับตรงนี้เราจะลงได้2ครั้งต่อวันนะครับผมตรงนี้อยู่ที่ CP เพื่อนๆด้วยนะว่าณปัจจุบันเนี่ย CP เพื่อนเท่าไหร่แล้วเพราะว่าตัว monster ในดันเนี่ยก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วยนะครับตรงนี้ก็จะรับของรางวัลได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำการลงกันดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวปรับก่อน นี่เลเวลผลค่อนข้างเยอะนะครับผม CP ค่อนข้างเยอะก็เลยดูแบบ <laughs> มันดูง่ายนะครับผมจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะก็จะได้ของด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ทองอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าในการลงครั้งแรกเนี่ยเราจะได้เพชรด้วยนะครับผมแต่เป็นเพชรแบบล็อกนะ ครั้งถัดไปเนี่ยก็ลงได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ได้เพชรซ้ำแล้วนะนี่เห็นไหมครับ ถ้าลงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ1/2นะมาลงได้2ครั้งนะครับผมครั้งแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกครับผมว่าจะได้ EXP แล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับผมแต่ครั้งถัดไปเนี่ยจะไม่ได้แล้วนะมากันที่ dungeon ถัดไปดีกว่านะครับจะเป็น dungeon นี้เลยนะครับผมจะเป็น dungeon ฟาร์มอุปกรณ์นะฮะตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเรา CP เท่าไหร่หรือว่าเราต้องการอุปกรณ์ชิ้นไหนเห็นไหมมันก็จะบอกอยู่แล้วนะครับผมว่า dungeon ไหนเนี่ย drop อะไรบ้างนะครับผมตรงนี้ก็สามารถมาฟาร์มกันได้เลย ตรงนี้สามารถสแปมเพื่อฟาร์มไอเทมได้เลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าไอเทมใน dungeon นี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นไอเทม end game เนาะไอเทม end game เนี่ยจะอยู่ใน dungeon Nest ซะส่วนใหญ่นะครับผมตรงนี้สามารถทำให้เราเนี่ยดันค่าพลังไปได้เพื่อลง Nest ต่อไปนะครับผมยังไง dungeon พวกนี้ก็ต้องฟาร์มอยู่ดีนะครับถ้าเราไม่ฟาร์ม dungeon พวกนี้เนี่ยเรายังไงเราก็ลง Nest ไม่ได้นะมันจะมีโหมด2โหมดนะครับโหมดแรกจะเป็นโหมดปกติแล้วก็โหมดทางขวาเนี่ยจะเป็นโหมดที่เป็นโหมด hard นะครับยากขึ้นกว่าเดิมเห็นไหม requirement CP ก็จะต่างกันด้วยนะครับตรงนี้ต้องการแค่ 50,000 ตรงนี้ 70,000 นะครับตรงนี้ก็สามารถฟาร์มได้ dungeon นี้ก็ไม่ได้ยากมากนะ สามารถเลือกฟาร์มได้เลยว่าตอนนี้เราขาดอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับผมแล้วค่า CP เราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ก็สามารถเลือกฟาร์มได้เลยนะครับ มากันที่ dungeon ถัดไปเนี่ยจะเป็น dungeon Nest แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะลง 2-4 คนนะครับผมไม่สามารถโซโล่ได้นะต้องขอย้ำว่าไม่สามารถโซโล่ได้จำเป็นจะต้องหาเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับขั้นต่ำคือ 2 คนในการลงนะ ในการลง dungeon Nest พวกนี้นะฮะของที่ได้เนี่ยก็จะดีกว่า dungeon ก่อนหน้านี้นะครับสังเกตไหมว่าจะเป็นสีม่วงขอบทองนะครับเลเวล80 เห็นไหมแต่เงื่อนไขก็คือต้องลง 2-4 คนนะครับตรงนี้ก็มาลงกันได้ แล้วก็ dungeon พวกนี้จะยากกว่าปกติด้วยนะครับผมจะยากกว่า dungeon ก่อนหน้านี้ด้วย อาจจะต้องเล่นเป็นทีมกันนิดนึงนะครับเริ่มเล่นเป็นทีมแล้วนะครับตอนลง dungeon พวกนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ dungeon พวกนี้จะค่อยๆปลดล็อกนะครับผมอยู่ที่เลเวลเราด้วยนะครับอย่างเช่นช่วงแรกๆเนี่ยครั้งแรกเราจะลงได้ตอนเลเวล26นะครับถัดมาจะเป็น 42 55 65 แล้วก็ 75 ครับ หลังจากนั้นก็มีนะครับผมแต่เป็น dungeon level 90 นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ถึงเหมือนกัน ตรงนี้จะลงได้ 2 ครั้งต่อ dungeon ต่อวันครับผม หมายความว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเลือก dungeon ใด dungeon หนึ่งในการลงนะครับเพื่อนๆสามารถลงทุก dungeon เลยก็ได้นะฮะแต่ว่ามันจำกัดได้แค่ 2 ครั้งต่อวันตรงนี้ก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับผมถัดมาเนี่ยจะเป็น dungeon Nest 4-8 คนแล้วนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมยังไม่ชัวร์นะครับผมว่า global เปิดมาจะมีระบบ dungeon นี้เข้ามาเลยหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะปลดล็อกเลเวล80 มาเลยไหมนะครับแต่คิดว่าอาจจะยังไม่เข้ามาแต่ว่าน่าจะเข้ามาทีหลังนะครับแต่ว่ารู้ไว้ก่อนก็ได้นะครับผม dungeon นี้เนี่ยจำกัดในการลงคือ 1 ครั้งต่ออาทิตย์นะครับผมเราจะได้ของแค่ครั้งเดียวต่ออาทิตย์นะ ตรงนี้ก็สามารถลงได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะยากกว่า dungeon ก่อนหน้านี้พอสมควรเลย เพราะว่าต้องการผู้เล่นถึง 8 คน แล้วก็จำเป็นจะต้องสื่อสารกันด้วยนะเพราะว่า dungeon ค่อนข้างยากเลยนะครับค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับเห็นไหม ขั้นแรกนะผมจะเจอกับตัวน้องวัวคนนี้นะครับผมrequirement CP แค่ 72,000 พอถัดมาเนี่ยจะ 80,000 แล้วเห็นไหมของที่ drop เนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะครับมี drop ตั้งแต่ของแบบสีทองทั่วไปแล้วก็สีม่วงเป็นขอบเรืองแสงด้วยนะครับผมตรงนี้เห็นไหมก็จะ requirement CP ที่เยอะมากๆนะครับผมจนไปถึงตัว C Dragon Nest เนี่ยตรงนี้จะ requirement CP ถึง 120,000 เลยนะแต่ว่าของที่ได้เนี่ยก็จะดีตามไปด้วยนะครับผมจำเป็นจะต้องลงทุกอาทิตย์เลยนะครับอย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าอาทิตย์นี้ผมลงเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าตัว C Dragon Nest ใน Dragonnest2 Evolution เนี่ยมันจะรูปร่างหน้าตาประมาณไหนและมันยากง่ายแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับเซิร์ฟ global นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าเรารู้ไว้ก่อนดีกว่าไม่รู้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากช่องนายไข่นุ้ยไว้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกันด้วยยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าใน live stream ได้เลยนะครับเกมเปิดวันที่ 20 นี้แล้วนะครับผมอย่าลืมเตรียมความพร้อมกันด้วยเลือกอาชีพไม่ถูกไปดูคลิปช่องผมได้ช่วงนี้ทำคอนเทนต์เกมนี้เป็นหลักเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม